กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน แชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
ฉะเชิงเทราสู้ไม่ถอยเพื่อเงินล้านเฮ้
เป็นกำลังใจให้เพชรบูรณ์ได้ล้านที่สองด้วยกันนะครับ
รายการของเรานะกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านระหว่างฉะเชิงเทรากับเพชรบูรณ์
แชมป์เจอแชมป์ครับได้กันไปแล้วจังหวัดละหนึ่งล้านบาทคนสุดท้ายก็จะเป็นน้อง
สัญญา
สัญญาอันนี้ก็เป็นน้องบิ๊ก
มาดูแผ่นป้ายกันนะฮะพานาโซนิกสโนเกิร์สควาเลนเซรั่มครีมนะครับเครื่องสำอางมาร์คอัพแล้วก็แฟมิลี่กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีนะครับไฮเตอร์ออกซี่บางจากไฮดีเซลแชมพูสมุนไพรเทียร่าแล้วก็พัดลมนีร่า
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater ครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ผ้าอนามัยลอรีเอ บีควิกแวนท็อปเจริญโรซ่าพร้อม เค เอฟ ซี และเป๊ปซี่ครับ
battle คู่ที่หนึ่งทีมฉะเชิงเทราเลือกป้ายบางจากไฮดีเซลเจอซานิทีมเพชรบูรณ์เลือกป้ายลอรีเอเจอพลอยในเพลงจีบได้แฟนตายแล้ว
จีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้ว
แล้วชี้ทำไมอ่ะ
ตาย
ร้อยวันแล้วค่อยจะเผา
โอ้โหรายละเอียดเยอะโอ้เพลงเขาแต่งละเอียดเนาะ
เพลงเต้นถนัดทั้งคู่อันนี้เป็นแดนเซอร์ด้วยเหรอลูก
ชอบเต้นค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นแดนเซอร์
เห็นไหมเด็กปัจจุบันน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงก็เป็นทุกคนแหละพลอยทำได้ไหมพลอย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่มันเป็นทุกคนเลยเหรอครับพี่
คุณน่ะรุ่นเก่าแล้ว อ่ะพบเลยนะครับจีบได้แฟนตายแล้ว
แฟนนั้นมีแต่ผมเหมือนไม่มีวันหนึ่งในรอบปีโชคดีถึงได้เจอ สถานะฉันตอนเนี้ยเนอะเรอยังวนเวอร์วนเวอร์โสดแต่ไม่สนิทไง ก็พี่แก เล่นละลายหายตัวเพื่อนก็อำจนน่ากลัวอาจตายแล้วก็ได้ จะเอาไงก็ไม่มาเอาไงณจุดนี้เลยขอบายปล่อยไว้กลัวเสียของประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน ต้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีทองชั่วโมงนี้บันนาวนี่แหละคือเวลาทองไม่ต้องดมดมมองมองโอกาสทองแบบใสๆจีบได้แฟนฉันตายแล้วก็ไปสบายแล้วไม่ต้องไปสน ใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วอ้าวจีบกันตามสบาย จีบได้แฟนฉันตายแล้วก็ไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย
คล่องทั้งคู่
สู้ได้สู้ได้ สู้กันได้สู้กันได้
มาดูฮะกรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับฉะเชิงเทราหรือเพชรบูรณ์
แต้มเดียว
น้องพลอยร้องเด็ดขาดมั่นคง ซื่อตรงแน่วแน่
ชอบน้องซานิเพราะว่าน้องซานิเขาพลิ้ววันนี้จะพลิ้วมากจะไปฟึบฟึบฟึบและที่สำคัญที่ให้คะแนนซานิขอพูดตรงนี้แบบไม่ออกตัวว่าไม่ได้เกี่ยวกับมะขามที่ให้มานะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับหมอนเบอรี่ที่ให้มานะครับไม่ได้เกี่ยวกับนะครับน้ำพริกเผากับน้ำพริกปลาร้าที่ให้มาอู้เยอะมากเลยอ่ะให้มาเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้เลยเยอะแยะทำไมพวกผมไม่ได้เลย
ก็ที่ให้ไปโกยกลับบ้านหมดคนเดียว นะฮะอันนั้นล้อเล่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะอีกคะแนนหนึ่งที่ให้เนี่ยชอบกองเชียร์ครับตอนที่น้องซานิร้องเขาลุกขึ้นมายืนเขาเต้นกันหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเราเลือกพลอย เพราะว่าเราชอบงานเนื้องานของพลอยดีมากเลยนะคะ
แต่ผมขออนุญาตเห็นต่างนะครับเพราะว่าน้องซานิดีกว่าสัปดาห์ที่แล้ว
เออ
ทั้งร้องแล้วก็เต้นได้เยอะกว่าก็เลยให้น้องซานิครับ
อ่าโอเคแต่คะแนนออกสามต่อสองนะเพราะฉะนั้นห้าคะแนนแรกเป็นของจังหวัดฉะเชิงเทรา
Battle คู่ที่สองครูนพประทะน้องแอลในเพลงคู่กัด
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ ไม่ยอมช่วย
ไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นด้วย
ร้องกันเลยว่าลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
น้ำกับไฟพบกันกันแต่
ผู้ชายมา
มากับแมวมาเจอกันสุขกันทุกที
แต่ไม่ดีมีวิธีจากผู้ชาย ทำเองได้อะแหม
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นนักร้องที่ทุรนทุรายจริงๆเลยนะครับร้องได้ทุรนทุรายมากอืมอ่ะโอเคพบเลยนะครับคู่กัดครับเชิญ
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีแต่ไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
นกกินครอขอลงมาเกาะพวกนกเอียงไออีเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คงกันขอเป็นเจ้าป่าแต่ไม่ยอมเจอพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันไอที่จริงเราก็มีหัวใจกันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไป
เธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกสักเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆ
ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักที
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
ใครใครเป็นใคร ใครเป็นใคร
ช่วงลูกจบมันเหมือนสลับร่างไงฮะ สลับร่างสร้างรักหรือเปล่าวะเนี่ย
ดูไม่ทันอ่ะดูไม่ทัน
อยากให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
กรรมการเลือกได้จังหวัดเดียวจ้า
เพชรบูรณ์หรือฉะเชิงเทรา
กรรมการลำบากใจอ่ะ ลำบากใจ
พร้อม ยกครับ
โอ้แพ้แต้มเดียวแล้ว
ถ้าเป็นมวยนะผมเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า มวยที่ต่อยบ่อยๆสัปดาห์ที่แล้วเขามีความมั่นใจแล้วมาต่อยสัปดาห์นี้อีกเหมือนกับเขาได้เคลื่อนไหวตลอดเพราะฉะนั้นน้องแอลร้องสดใสรอยยิ้มมียิ้มแย้มตลอดมานะ
ในฐานะที่เป็นเจ้าชายแห่งวงการ commentator นะครับให้คุณนพเพราะ ผมตั้งของผมเองตอนแรกจะมาให้คุณนพนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแอปทำไมทำเสียงหล่ออ๋อพอสุดท้ายเขามีการวางแผนทำการบ้านไว้อย่างดีคือเอาลูกสุดท้ายแล้วจบแรงไปเลย ชอบลูกจบเพราะฉะนั้นด้วยการเป็นเจ้าชายแห่งวงการ commentator ให้กับคุณนพครับ
พี่ตั๊กเลือกนบเพราะว่านบเนี่ยนะคะเสียงทุ้มนุ่มลึกสม่ำเสมอจริงๆพี่เลือกหนูเนี่ยพี่ไม่ได้ดูจากภายนอกเลยนะถึงแม้ว่านบจะอ้วนแต่หน้าหนูก็เป๊ะดีกว่าคนบางคนที่หุ่นเป๊ะแต่หน้าปลวกเลยนะคะ
ใคร
หน้าปลวกแต่สะดวกทุกที่นะครับพี่ โอ้โหตอนนี้ทำให้จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับรับไปสิบห้าคะแนนนะครับ
ก็รอดูคนสุดท้ายครับน้องบิ๊กกับน้องซันย่านะครับใครจะทำคะแนนให้กับทีมมากกว่ากันสักครู่เดียวนะครับ
เพลงเทพีบ้านไพรเนี่ยเป็นเพลงที่หนูรักมากๆเลยถ้าเกิดคนนั้นร้องดีนะหนูจะให้คนนั้นเป็นผัวเลย
เหมือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา
เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังหล่อด้วยแถมดังทำไมถึงหล่อขนาดนี้
มั่นใจและสื่ออารมณ์ความรู้สึกได้ดีมาก
สนับสนุนโดยน้ำมันบางจากไฮดีเซลสโนเกิลสควาเลนเซรั่มครีม นิสสันนาวาร่า ปั๊มน้ำมิตซูบิชิอิเล็กทริก เป๊ปซี่ กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน แชมป์เจ้าสังเวียน